ดูด่วนทีมชาติไทยลุยคิงคัพเกมรับน่าห่วงขณะที่ 11 ตัวจริงอิชิอิมีในใจ แฟนเสียดายธนวัฒน์ไม่ติดส่วนธีราทรโอกาสยังมีไหมคลิปนี้มีคำตอบสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาเช่นเคยนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm สินค้าเกรเน่มีหลากหลายไปอุดหนุนกันได้คลิปนี้นะครับมาเก็บตกควันหลงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยก็มีการประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลุยศึกฟุตบอลคิงคัพระหว่างวันที่1ถึง9กันยายนนะครับไปแข่งกันที่สนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ รอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติฟิจิในเวลา 2 ทุ่มวันที่ 4 กันยายนนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นอิรักเจอกับฮ่องกงรอบชิงจะแข่งขันในวันที่ 7 กันยายน 4 โมงรอบชิงที่ 3 แล้วก็2 ทุ่มรอบชิงชนะเลิศนะครับถ่ายทอดสดหลายช่องทางเลยนะครับไทยรัฐทีวีทรูวิชั่นแล้วก็ BG Sport ติดตามรับชมกันได้เรื่องของรายชื่อหลายคนคงเห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการประกาศรายชื่อที่ก็อาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากนะครับมีนักเตะใหม่ที่ติดเข้ามาคือณัฐพงษ์สายลิยานะครับก็คือกองหลังจากสโมสรชลบุรี FC ผมพูดประเด็นนี้ก่อนคือหลายคนบอกว่ากองหลังไม่มีดีกว่านี้เหรอใช่ครับไม่มีดีกว่านี้แล้วเพราะกองหลังคนไทยในฟุตบอลไทยลีกเนี่ยโอกาสลงสนามเนี่ยน้อยมากบางทีมใช้เป็นคู่เซนเตอร์ต่างชาติหมดคุณผู้ชมแล้ว4คนที่เรียกมาเนี่ยคือ4คนที่ได้รับโอกาสลงเล่นกับต้นสังกัดอย่างต่อเนื่องณัฐพงษ์สายลิยาเนี่ยก็เล่นอยู่กับชลบุรี FC แล้วก็เป็นขุมกำลังสำคัญเป็นกองหลังตัวหลัก เช่นเดียวกับทรงวุฒิไข้ควรก็เป็นตัวจริงของเมืองทองใน2นัดแรกสลิงคานก็ตัวจริงของสุโขทัยส่วนหนึ่งคนคือสุพรรณทองสงก็ได้รับโอกาสลงเล่นจากแบงคอกเพราะเซนเตอร์แบ็กที่เป็นตัวหลักของทีมชาติไทยเจ็บอันนี้เป็นสิ่งที่น่าปวดหัวแทนอิชิอินะเอเลียสดอเลาะ ร่างกายยังไม่สมบูรณ์ ชินภัทรลีออก ก็ไม่ได้ลงสนามสักเท่าไหร่แล้วก็ตอนที่มีโอกาสก็ยังคว้าไม่ได้ โจนาธานเข็มดีจะกลับมาได้เต็มๆหลังจากจบฟีฟ่าเดย์ในคิงคัพผลนี้นะครับร่างกายยังไม่สมบูรณ์มาเนลทอมเบียเจ็บพักยาวอีก เนี่ยเซนเตอร์ฮาล์ฟ 4-5 คนเจ็บมันก็เลยตัวเลือกน้อยครับคุณผู้ชมก็เลยเป็นที่มาที่เซนเตอร์แบ็กชุดนี้แต่ผมก็บอกเลยว่าน่าเป็นห่วงกองหลังเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยประสบการณ์ในนามทีมชาติไทยเนี่ยไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้เป็นนักเตะตัวหลักในนามทีมชาติไทยแต่ก็สถานการณ์อาจจะสร้างวีรบุรุษก็ได้เพราะนี่คือโอกาสครั้งสำคัญของทั้ง4คนไม่ว่าจะเป็นทรงวุฒิสลิงคาน ณัฐพงษ์สายลิยาหรือสุพรรณทองสง ถ้าเกิดลงไปแล้วทำผลงานได้ดีมันก็อาจจะได้อยู่ใน squad ทีมชาติไทยยาวๆณัฐพงษ์สายลิยาเนี่ยอารมณ์อาจจะเหมือนเฉลิมพงษ์เกิดแก้วในยุครายวัฒน์ก็ได้รอดูแล้วกันนะครับแต่เซนเตอร์แบ็กกันน่าเป็นห่วงจริงๆตัวเลือกมันน้อยอันนี้ก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งตัวเลือกมันน้อยจริงๆนะคุณผู้ชม เรื่องของเซนเตอร์แบ็กเชื่อว่าหลายคนคงเข้าใจถ้าเสียดายผมอาจจะเสียดายพี่โย่งพรรษาแล้วกันผมคิดว่าประสบการณ์ของพี่โย่งพรรษาเนี่ยช่วยได้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าร่างกายของพรรษาเนี่ยสมบูรณ์หรือเปล่านะคือที่หลายๆคนหลุดออกจากทีมชาติไทยชุดนี้คือร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับ อย่างแบ็กซ้ายอย่างพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเนี่ย แน่นอนหลายคนอยากเห็นพี่อุ้ม comeback กลับมาติดทีมชาติไทยแต่เสียดายคือพี่อุ้มอ่ะอยู่ในสายตาของอิชิอิแล้วก็อยู่ใน list 50 คนแล้วแต่พี่อุ้มมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อตึงต้องพักรักษาตัวร่างกายไม่พร้อมก็เลยไม่ติดทีมชุดนี้ไม่ได้มีดราม่าอะไรนะครับพี่อุ้มร่างกายไม่สมบูรณ์มีอาการบาดเจ็บเท่านั้นเองก็น่าเสียดายจริงๆแต่เกมรับการได้นิโคลัสมิเคลสันกลับมาอันนี้เป็นผลดีสำหรับผมนะก็มันจะมาเติมเต็มทางฝั่ง แบ็กซ้ายแล้วก็มิเคลสันเนี่ย มาเล่นทีมชาติไทยก็ได้ดีเลยเพราะอะไรปะเขาได้มีเกมลงเล่นแบบเต็มที่ไงเพราะอยู่กับเอฟเฟอร์เบิร์กเนี่ยเพิ่งได้ลงในเกมล่าสุดลงไปนิดเดียวแต่ถ้าเกิดช่วงพักเบรกได้มาลงให้กับทีมชาติไทยเต็มๆ90นาทีทั้ง2แมตช์เนี่ยโอ้จะทำให้มิเคลสันเนี่ยมีความมั่นใจก่อนจะกลับไปเบียดแย่งตำแหน่งในทีมในบุนเดสลีกา2เยอรมันติดตามนะมิเคลสันในเวอร์ชันบุนเดสลีกาผมคิดว่าเขาคงอยากโชว์ฟอร์มอะ น่าสนใจส่วนตรงกลางเนี่ย ก็เรียกมาเอามิดฟิลด์ตัวกลางนะครับพิธิวัฒน์พิรดล แล้วก็มีวรชิตแล้วก็ทิติพันธ์เนี่ยเซอร์ไพรส์กลับมาสู่ทีมชาติไทยอีกครั้งหลังจากหายไปนานติดล่าสุดก็ยุคมาโน่โพกิ้งยุคอิชิอิเนี่ยทิติพันธ์แทบไม่ได้รับโอกาสแต่ฟอร์มของทิติพันธ์ดีกับสโมสรแบงคอกนะครับทั้ง assist ได้ box to box ได้ผมว่าการเอาทิติพันธ์พ่วงจันทร์เข้ามาเนี่ยก็จะมาแข่ง กับพี่นิวฉ่ำพีรดลฉ่ำรัศมี ก็จะทำให้ตัวเลือกกองกลางประเภท box to box เนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้น ซึ่งกองกลางเนี่ยวีรเทพป้อมพันธ์หลายคนสอบถามหายไปไหนเตอร์เจ็บนะครับร่างกายยังไม่สมบูรณ์ก็เลยไม่มีชื่อแต่อีกหนึ่งคนที่แฟนบอลเสียดายแล้วก็อิชิอิอันนี้ไม่ได้เรียกนะครับร่างกายเขาสมบูรณ์แต่อิชิเขาไม่ได้เรียกมาคือธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรซึ่งเรื่องของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเนี่ยแฟนบอลชาวไทยคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่า เสียดายจริงๆเพราะธนวัฒน์อ่ะตอนนี้ร่างกายกำลังดีกับราชบุรีเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเขาดีที่สุดในรอบหลายปีแล้วก็โชว์ผลงานได้โอเคเลยแต่ธนวัฒน์ไม่ติด ซึ่งอิชิเขาก็มีตัวเลือกอย่าง วรชิต พิธิวัฒน์ พีรดลแล้วก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ก็เดี๋ยวเราดูกันว่าบทบาทใครจะเล่นแบบไหนนะครับแต่แฟนบอลเสียดายธนวัฒน์มากๆส่วนตัวผมก็เสียดายนะครับส่วนแนวรุกก็มีชนาธิปสงกระสินนะครับพี่เจก็เป็นความหวังในทีมชุดนี้กำลังมั่นใจเบนเดวิสแล้วก็ แนวรุกก็มีเอกนิษฐ์กับเจริญศักดิ์สุพนัทเหมือนตาที่ไม่ติดเพราะเจ็บแล้วก็เพิ่งหายกลับมาร่างกายยังไม่สมบูรณ์ก็ต้องให้เขาฟิตร่างกายกลับมาก่อนเพราะตอนนี้สุพนัทยังไม่สามารถเล่นเต็ม90นาทีได้นะครับ ผมว่าตัวรุกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ผมให้ติดตามฟอร์มการเล่นของสุภโชคสารชาตินะสุภโชคสารชาติเป็นเวอร์ชั่นที่เช็คร่างกายสมบูรณ์มากๆตอนนี้นะครับคือเช็คก็เจ็บออดๆแอดๆมาตลอดในช่วงหลังแต่ตอนนี้ร่างกายสมบูรณ์แล้วเพราะว่าซัปโปโรเนี่ยประคบประหงมเป็นอย่างดีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปที่ซัปโปโรด้วยในสัปดาห์นี้ไปถ่ายคู่ระหว่างซัปโปโรกับโอมิยะอาดิจาซึ่งเช็คอะกระหายอยากจะโชว์ฟอร์มอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ร่างกายดีพร้อมที่จะลงเล่นอย่างต่อเนื่องผมว่าสุภโชคในเวอร์ชันนี้ก็จะกลับมาเป็นขุมกำลังสำคัญของทีมชาติไทยนะครับเช่นเดียวกับศูนย์หน้าสุประชัยใจเด็ดธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็ปรเมศอาจวิไลให้จับตาดูปรเมศอาจวิไลแล้วกันตอนนี้ก็จะเป็นแนวรุกแบบไฮบริดเล่นในหลายตำแหน่งอยู่กับจูบิโรอิวาตาเนี่ยฟ้องถูกจับไปยืนเป็นปีกขวาบ่อยช่วงหลังนะครับแทนที่ของจอร์ดี้ครูซแล้ว ก็ผลงานดีในเกมอุ่นเครื่องยิงประตูแอสซิสต์ได้ต่อเนื่องโอกาสลงสนามคงจะได้รับในเร็วๆนี้เพราะว่าฟ้องตอนนี้ก้าวไปอยู่ใน squad ชุดลุ้นลงสนามและแต่แค่ยังไม่ได้โอกาสแต่ถือว่ามีการพัฒนาการที่ดีแล้วการที่ได้ฟ้องกลับมาเล่นให้กับทีมชาติไทย เป็นส่งผลดีต่อตัวฟ้องแล้วก็ทีมชาติไทยทีมชาติไทยได้นักเตะคุณภาพแล้วตัวฟ้องปรเมศเองเนี่ยก็ได้เกมลงเล่นผมว่า win-win นะครับส่วนเรื่องราวของ11ผู้เล่นตัวจริงที่มาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าผมว่าประตู3คนน่ะใครลงตัวจริงก็ได้แต่ก็ต้องให้ปฏิวัติคำไหมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่าเข้ากับเทคนิคอิชิมากที่สุด แผงแนวรับ back four 4คนเนี่ย ขวาเนี่ยผมให้เป็นสุพนันท์บุรีรัตน์ออกสตาร์ทก่อนนะ คู่เซนเตอร์เนี่ยผมให้สุพรรณทองสงประสบการณ์เยอะสุดยืนคู่กับทรงวุฒิไข้ควรไปเลยก็ปั้นทรงวุฒิไปเลยนะครับให้น้องมีประสบการณ์ในการเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่เพราะว่ารูปร่างดี และอีกอย่างที่ไม่ได้เรียกเซนเตอร์ฮาล์ฟคนอื่นมาเพราะว่าU23มันก็มีโปรแกรมแข่งไงเข้าใจป่ะคุณผู้ชมแล้วมันสำคัญก็คือชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกอ่ะ ก็เลยต้องเป็นคู่เซนเตอร์ชุดนี้สุพรรณคู่ทรงวุฒิตรงกลางสำหรับผมนะครับมิดฟิลด์เนี่ยเรียกทิติพันธ์กลับมาผมรู้สึกว่าใช้งานทิติพันธ์เลย ทิติพันธ์คู่พี่พิรนฉ่ำรัศมี ให้ทิติพันธ์เล่น box to box พี่นิวฉ่ำเนี่ยเป็นหมายเลข6ก็น่าสนใจ อีกหนึ่งคนที่เล่นได้เลยคือพิธิวัฒน์อาจจะเป็นพิธิวัฒน์คู่ทิติพันธ์ พีรดลคู่ทิติพันธ์ผมว่าออกได้หมดในทุกด้านนะครับสายสุประโชคอยู่แล้วส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกผมว่าเป็นพิเจชนาทิพย์ขวาเนี่ยผมจะจับปรเมศอาจวิไลมาเล่นเพราะช่วงหลังถูกจับซ้อมทางฝั่งปีกขวาเยอะ และผลงานดี แล้วก็หน้าเป้าเนี่ยเป็นสุประชัยใจเด็ดอันนี้เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในสายตาของผมเพื่อนๆก็ลองจัดมากันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับคิดว่าใครเหมาะจะเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในทีมชาติไทยชุดลุยคิงครับน่าเป็นห่วงอย่างเดียวก็คือเรื่องของเกมรับแหละครับ ที่ ดูแล้วยังต้องใช้เวลา กับโอกาสที่ได้รับแต่ก็อย่างบอกว่าสถานการณ์อาจจะสร้างวีรบุรุษก็ได้ถ้าเกิดลงไปแล้วผลงานดี เขาก็จะได้ลงต่อเนื่องนะครับแต่เมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูการประกาศรายชื่อสวยมากอลังการมากนะชื่นชมทีมงานจริงๆนะ ทำจัดกันมาได้อย่างดีเลยนะครับบรรยากาศที่สนามศุภชลาศัยอลังการสุดๆครับคุณผู้ชมนะครับก็รอติดตามฟุตบอลคิงคัพเดี๋ยวจะมีการเรียกนักเตะเข้ามารายงานตัวที่โรงแรม The Beach Residence จังหวัดกาญจนบุรีนะครับในวันที่ 1 กันยายนเวลาเที่ยงครึ่งแล้วก็ฝึกซ้อมที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อยเวลา 5 โมงที่สำคัญเนี่ยเป็นระดับ A-Match นะครับผมว่าก็ต้องเน้นแหละอีชิก็ต้องจัดเต็มทั้ง2นัดก็ต้องเข้าชิงให้ได้พูดตามตรงเจอฟิจิยังไงก็ต้องชนะไม่มีอย่างอื่นนะครับมันไม่มีอะไรเลยคือต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรเลยที่นี่คืออย่าไม่มีข้ออ้างอะไรแล้วต้องชนะให้ได้ส่วนแชมป์ไม่แชมป์ไม่รู้เพราะว่าคู่ต่อสู้ที่เจอเนี่ย อิรักผมคิดว่าเข้าชิงก็ไม่ใช่งานง่าย แต่ก็รอติดตามแล้วก็ผมว่าคิงคัพผลนี้นักเตะทีมชาติไทยแล้วก็ตัวอิชิอิเนี่ยไปรับพลังบวกไปรับกำลังใจจากแฟนบอลละกันเชื่อว่าแฟนบอลที่จังหวัดกาญจนบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยคงเข้ามาดูกันเต็มความจุแล้วก็เข้ามาดูซ้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือพลังใจที่ดีให้กับนักเตะทีมชาติไทยก่อนจะไปลุยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่เจอไต้หวัน2แมตช์อันนั้นเนี่ยสำคัญที่สุด อิชิก็รอดูแล้วกันนี่เป็นเกมที่ชี้วัดอนาคตของอิชิเหมือนกันนะครับเจ้าตัวช่วงหลังโดนวิจารณ์เยอะแล้วก็ความมั่นใจของแกดูเหมือนจะลดลงไปเมื่อวานนี้ก็ได้เจอกับอิชิแล้วผมก็ส่งกำลังใจให้กับอิชิไปแล้ว ซึ่ง ก็หวังว่า จะทำผลงานได้ดีนะครับในคิงคัพถ้าผลงานดีในคิงคัพเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะต่อยอดความมั่นใจในการไปลุยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแต่ถ้าคิงคัพไม่ดีเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะน่าเป็นห่วงในส่วนของฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เรื่องราวของทีมชาติไทยที่ต้องซุยจัดเต็มให้แล้วนะครับเมื่อวานนี้ไปที่สนามมาด้วยบรรยากาศดีมากเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับแล้วก็คลิปนี้แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ